สวัสดีครับผม CM ชัยยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้มี 1 ไร่ ต้องการขายอยู่ที่ 1,990,000 บาท ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรง ที่ดินถมแล้วมีวิวภูเขาชัดเจน พื้นที่สี่เหลี่ยม มีวิวทุ่งนาล้อมรอบของพื้นที่ ติดลำเหมือง มีไฟฟ้าพร้อมนะครับ น้ำดีดินดีนะครับ บรรยากาศดีๆ ไม่เปี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆนะครับ ที่ตรงนี้ห่างทางหลวง 3009 แม่ริมสลวงนะครับ เพียง 500 เมตรเท่านั้น ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็เพียง 32 กิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกมีรั้วรอบขอบชิด เป็นรั้วลวดหนามนะครับตรงนี้ บรรยากาศมีวิวภูเขาล้อมรอบพื้นที่ พื้นที่สวยมากๆนะครับ ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงตรงนี้นะครับ โฉนดมีอยู่2ใบ ใบละ 200 ตารางวา แต่ขายยกแปลง สำหรับท่านที่สนใจซื้อทั้งหมดหรือว่าแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่งก็ยังได้เลยนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ถมแล้ว หายากมากแล้วนะครับแถวตรงนี้ พื้นที่ด้านข้างก็ทุ่งนานะครับ หันหน้าได้2ทิศทางนะครับ ติดถนน2ด้าน ด้านทิศตะวันตกและด้านทิศเหนือ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่ผมเดินอยู่ตรงมุมพื้นที่ที่ดิน ในพื้นที่จะปลูกมะม่วง แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็ส้มเขียวหวานนะครับ รอบๆพื้นที่นะครับ ก็จะมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ประมาณ 3-4 หลัง เหมาะที่จะทำบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ หรือว่าทำพวกโฮมสเตย์ ร้านกาแฟพวกนี้นะครับ ภูเขารอบพื้นที่เลยนะครับ ตรงนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 088-805-3701 ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ